เมื่อพูดถึงสามก๊ก ชื่อของขงเบ้งหรือจูกัดเหลียง ย่อมเป็นชื่อที่ต้องกล่าวถึงเสมอ เขาเป็นยอดนักวางแผน ผู้มีปัญญาล้ำเลิศและกลยุทธ์ที่สร้างความหวาดกลัวให้กับศัตรูมากมาย วันนี้เราจะพาทุกท่านไปสำรวจ สิบ กลยุทธ์อัจฉริยะที่ทำให้ขงเบ้งกลายเป็นตำนาน ไปรับชมกันเลยครับ กลยุทธ์ที่หนึ่ง กลยุทธ์ทานลมคืนฟ้า หรือยุทธการผาแดง เมื่อขงเบ้งต้องเผชิญหน้ากับทัพเรือมหาศาลของโจโฉ เขาจึงคิดแผนยืมลูกธนูจากศัตรู โดยใช้หุ่นฟางและหมอกเป็นตัวช่วย แสดงให้เห็นว่าขงเบ้งมีความฉลาดของการใช้จิตวิทยาและธรรมชาติเพื่อสร้างความเข้าใจผิดให้ศัตรู กลยุทธ์ที่สอง ศึกหลอกโจโฉครั้งใหญ่ แผนกระดานกระทู้ ขงเบ้งร่วมมือกับจิวยี่ในการหลอกโจโฉให้เข้าสู่กับดักแห่งเปลวเพลิง แผนนี้ไม่เพียงแต่ทำลายกองทัพของโจโฉ แต่ยังทำให้โจโฉสูญเสียกำลังใจอย่างหนัก โดยขงเบ้งและจิวยี่มีแผนการตรงกันคือใช้เพลิงเผาทัพเรือของโจโฉ กลยุทธ์ที่สาม กลยุทธ์เมืองร้าง หรือยุทธการเมืองเสเสีย เมื่อขงเบ้งต้องเผชิญกับกองทัพขนาดใหญ่ของสุมาอี้ แต่ทหารมีจำนวนน้อย เขาเลือกใช้กลยุทธ์ที่ทำให้สุมาอี้เข้าใจผิด ว่าเมืองของเขายังมีความมั่นคงเต็มเปี่ยม โดยขงเบ้งดีดพิณบนกำแพงเมืองเพื่อสร้างความรู้สึกว่าเมืองนี้มีกำลังทหารน้อยมาก และกำลังทหารที่เหลืออยู่ก็เป็นเพียงนักดนตรี การดีดพิณนี้เป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์เมืองร้าง เพื่อให้สุมาอี้เกิดความประมาท กลยุทธ์ที่สี่ กลยุทธ์เผาหมื่นศพ หรือศึกเขาเทียนติง นี่คือหนึ่งในกลยุทธ์ที่สร้างความหวาดกลัวให้กับสุมาอี้ ด้วยการล่อให้กองทัพใหญ่เข้าสู่กับดักที่ถูกเตรียมไว้อย่างดี กลยุทธ์ที่ห้า กลยุทธ์เต่าและมังกร ลวงให้โจโฉยึดฮั่นจง ขงเบ้งทำให้โจโฉเข้าใจผิดด้วยการใช้ภูมิประเทศให้เป็นประโยชน์ แผนนี้ทำให้กองทัพของโจโฉต้องตัดสินใจผิดพลาดครั้งใหญ่ กลยุทธ์ที่หก กลยุทธ์บีบให้ศัตรูคิดสองแง่ แผนยั่วยุเบ้งเฮก ขงเบ้งใช้จิตวิทยาทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่ไว้ใจกันเอง จนเกิดการแตกแยกในกองทัพ กลยุทธ์ที่เจ็ด แผนลับชิงชัง กำจัดม้าเจ๊ก เมื่อม้าเจ๊กทำผิดพลาดอย่างร้ายแรง ขงเบ้งไม่ลังเลที่จะลงโทษเพื่อรักษาระเบียบวินัยในกองทัพ กลยุทธ์ที่แปด กลยุทธ์แห่งความหวัง แผนต้านสุมาอี้ แม้กองทัพของขงเบ้งจะมีจำนวนน้อย แต่เขาใช้กลยุทธ์ที่ทำให้ศัตรูไม่กล้ารุกเข้าโจมตีเต็มกำลัง กลยุทธ์ที่เก้า กลยุทธ์คืนพลัง กองทัพไม้ท่อนไผ่ ขงเบ้งใช้กลยุทธ์อันชาญฉลาดในการหลอกศัตรู ว่าตนยังมีกองกำลังสำรองที่พร้อมออกรบตลอดเวลา กลยุทธ์ที่ สิบ กลยุทธ์สุดท้ายของขงเบ้ง แผนคืนชีพ แม้ขงเบ้งจะสิ้นชีวิต แต่แผนการสุดท้ายของเขายังสร้างความหวาดกลัวให้ศัตรูจนไม่กล้ารุกต่อ นี่คือ สิบ กลยุทธ์ที่ทำให้ขงเบ้งกลายเป็นตำนานแห่งสามก๊ก หากชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง และแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ